สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BIKE BUZZING แหล่งรวมข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ที่คุณต้องไม่พลาด วันนี้เรามีข่าวใหญ่สำหรับสายทัวริงและคนรักบิ๊กไบค์ทั่วโลก เพราะ Honda ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการกับ 2026 Honda Goldwing GCT รุ่นใหม่ล่าสุดที่ทุกคนรอคอยและต้องบอกเลยว่าการเปิดตัวครั้งนี้ไม่ธรรมดา เพราะ Honda จัดเต็มทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะที่ทำให้สายทัวร์ต้องตื่นเต้นไปตามๆกัน มาดูกันว่า Goldwing GCT 2026 มีอะไรใหม่และน่าสนใจขนาดไหนเริ่มจากเรื่องดีไซน์กันก่อน Honda Goldwing GCT ใหม่มาในสไตล์ Grand Touring Cruiser ที่ผสมผสานความหรูหรากับความสปอร์ตได้อย่างลงตัว ตัวรถมีเส้นสายที่ดูพรีเมียมมากขึ้น ไฟหน้า LED แบบเต็มระบบพร้อมไฟ DRL ที่เพิ่มความโดดเด่นและความปลอดภัยในทุกเส้นทาง แฟริงด้านหน้าได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อให้อากาศพลศาสตร์ดีขึ้น ลดแรงต้านลมและช่วยให้การขับขี่มีเสถียรภาพมากขึ้น โดยเฉพาะเวลาเดินทางไกลด้วยความเร็วสูง ที่เก็บสัมภาระได้รับการขยายให้ใหญ่ขึ้นจุของได้มากกว่าเดิม ทำให้เหมาะสำหรับสายเดินทางไกลอย่างแท้จริง ด้านขุมพลัง Honda Goldwing GCT 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ 6 สูบเรียงขนาด 1,833 cc SOHC ที่ขึ้นชื่อเรื่องความนุ่มนวลและแรงบิดมหาศาล เครื่องยนต์นี้ให้กำลังสูงสุดประมาณ 130 แรงม้าส่งกำลังด้วยเกียร์ DCT แบบ 7 สปีดที่ตอบสนองได้รวดเร็วและนุ่มนวล สามารถเลือกโหมดขับขี่ได้หลากหลายทั้งโหมดทัวร์ โหมดสปอร์ต และโหมดสำหรับการใช้งานทั่วไประบบถอยหลังไฟฟ้ายังคงมีมาให้เหมือนเดิมเพื่อความสะดวกในการจอดในพื้นที่แคบ ระบบช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ double wishbone ที่ช่วยให้ควบคุมรถได้อย่างมั่นคงแม้ในโค้งหรือความเร็วสูง ด้านหลังใช้ระบบ Pro-Link ที่ปรับระดับได้ตามน้ำหนักและสภาพถนน ทำให้การขับขี่นุ่มนวลตลอดเส้นทาง Honda ยังไม่ลืมที่จะใส่เทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูงมาให้อย่างครบครัน ทั้งระบบ ABS แบบ Cornering ABS ที่ทำงานร่วมกับ IMU เพื่อควบคุมแรงเบรกในโค้งอย่างแม่นยำ ระบบ Traction Control ป้องกันล้อหมุนฟรีระบบ Hill Start Assist ที่ช่วยในการออกตัวบนทางลาดชัน ทำให้การเดินทางเต็มไปด้วยความมั่นใจในทุกสภาพถนน ด้านเทคโนโลยีเพื่อความสะดวกสบาย Honda Goldwing GCT 2026 มาพร้อมหน้าจอ TFT ขนาดใหญ่ 10.5 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทางในตัวเชื่อมต่อบลูทูธได้สมบูรณ์แบบสำหรับการฟังเพลงหรือสื่อสารระหว่างหมวกกันน็อก ระบบเสียงระดับพรีเมียมจากแบรนด์ชั้นนำทำให้การเดินทางสนุกยิ่งขึ้น พร้อมทั้งมีช่องชาร์จ USB และระบบชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน เรียกได้ว่าครบเครื่องทั้งความแรงและความสะดวกสบายในคันเดียว สีสันของ Goldwing GCT มีให้เลือกหลายแบบทั้งสีดำเมทัลลิกที่หรูหราสีขาวเพิร์ลที่ดูเรียบหรูและสีแดงแคนดี้ที่โดดเด่นสะดุดตา ส่วนเรื่องราคาที่หลายคนรอคอย Honda Goldwing GCT 2026 เปิดราคาประมาณ 32,500 ดอลลาร์ หรือราวๆ 1,200,000 บาทไทย ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีที่อัดแน่นและสมรรถนะระดับเรือธงที่ Honda มอบให้ บอกได้เลยว่านี่คือรถทัวริงที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนที่รักการเดินทางไกลและต้องการความสะดวกสบายสูงสุดบนถนน สำหรับใครที่กำลังรอรถทัวริงสุดหรู บอกเลยว่า Honda Goldwing GCT 2026 คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรพลาดการผสมผสานระหว่างความแรงความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัยทำให้รุ่นนี้กลายเป็นอีกหนึ่งตำนานในวงการแน่นอน ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่อง BIKE BUZZING ของเราเพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆจากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ